สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วิเคราะห์ กราฟหุ้น ยี่สิบ ตัวก่อนเปิดตลาด บ่าย <laughs> ก่อนเปิดตลาดบ่ายประจำวันที่ สิบสาม เดือน หก สองพันยี่สิบห้า นะ โดยหุ้นที่เราจะมาดูกันก็จะมี Delta Advance CPALL SCB KTB KBANK CRC GULF PTTEP อ่าตัวนี้น่าสนใจนะ ขึ้นมาแรงนะครับ วันนี้ก็ CPF PTT BH BDMS BBL SCC KTC AOT True IVL แล้วก็ ที ที บี ตามลำดับนะ ไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่ม ต้นกันเลยนะ มาเริ่มต้นกันที่ตัว Delta ผมพาดูใน time frame หนึ่งชั่วโมงแล้วกันเนาะ จะได้เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะได้แบบ real time หน่อย จะได้เอาไปใช้งานได้นะครับ อ่ะ เดลต้าก็เป็นแนวโน้มขาลงใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะ แนวรับ เก้าสิบห้าจุดห้า แนวต้าน หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับ จากกราฟก็ หลุด เก้าสิบห้าจุดห้า ไม่ดีนะ มันก็มีโอกาสเด้งขึ้นไปแบบนี้แหละ ผมมอง แต่ตอนนี้มันเป็นขาลงแล้วนะ ใน time frame หนึ่งชั่วโมง ก็ระวังกันด้วยแล้วกัน นะครับ ถัดมาตัว Advance Advance เป็นแนวโน้มขา ลงนะ อ่า เป็นแนวโน้มขาลง ตอนนี้ใน time frame day หลุดแล้วด้วย สองแดงแล้วด้วย แนวรับ หนึ่ง อยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบหก แนวรับสองอยู่ที่ สองร้อยหกสิบสี่ นะ ส่วนแนวต้าน สองร้อยเก้าสิบห้า นะครับ ถัดมา โอ้ CPALL ตัวนี้ ไม่ค่อยดีนะ CPALL ไม่ค่อยดี แนวรับ สี่สิบสามบาทห้าสิบสตางค์ แนวต้าน สี่สิบเก้า ก็มีโอกาส ลงมาทดสอบที่ แนวล่างนะ แบบนี้นะครับ ถัดมา ตัว SCB โอ้ SCB ตอนนี้แดงแรกมาแล้วนะ แล้วก็หลุด แนว stop loss ไปแล้วด้วย แบบนี้ไม่ดีนะครับ อืม แบบนี้ก็ ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่เทรด <laughs> นะ เป็นแนวโน้มขาลงแล้วด้วยนะครับ อ่ะ อืม ผมให้แนวรับอยู่ตรงนี้นะ เพราะว่ามันมีจุดต่ำสุดตรงนี้นะ แนวรับ หนึ่งร้อยสิบห้า แนวต้าน หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดห้า นะครับ จากภาพนี้ก็ มีโอกาสร่วง มีโอกาสร่วง อืม ถ้าหลุด หนึ่งร้อยสิบห้า อีกก็ร่วงนะครับ ถัดมา เค ที บี เป็นแนวโน้มขาอะไร ไซด์เวย์นะ ตอนนี้เป็นไซด์เวย์อยู่ในกรอบนะครับ ถ้าหลุดนะ ถ้าหลุดแบบนี้ก็ต้องยอมนะครับ หลุดแบบนี้ต้องยอมนะ หลุด ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ หลุดนี่หมอบเลยนะ ไม่หมอบนี่มีโอกาสเจอกันที่ตรงนี้นะครับ มีโอกาสเจอที่ สิบเก้าจุดเจ็ด สำหรับเจ้าตัว เค ที บี นะ แต่ว่าถ้ายังไม่หลุดมันก็จะเป็นไซด์เวย์อยู่ในกรอบนะครับ ก็ยังจะเป็นไซด์เวย์อยู่ในกรอบนี่แหละ อ่ะ ถัดมา KBank แนวโน้มขาลง อืม เป็นแนวโน้มขาลงนะครับ KBank ตอนนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เป็นแนวโน้มขาลงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็ อืม แนวรับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ส่วนแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ก็มีโอกาสย่อลงมา สู้ๆนะ ใครที่มี <laughs> อืม หลุดแบบนี้ไม่ดีนะครับ หลุดแบบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถัดมา CRC นะครับ CRC ก็ โอ้ หลุดไม่รู้จะหลุดยังไงแล้วเนี่ย ตัวนี้ ใช่ไหม หลุดไม่รู้จะหลุดยังไงแล้วอ่ะ คือแบบ หลุดเยอะเกินอ่ะ อืม หลุดเยอะเกินนะครับ อ่ะ เดี๋ยว ตัวแนวรับหาให้ก่อน เอ้ย เน็ตไม่ค่อยแรงหรออืม หมดแล้วนะครับ แนวรับหมดแล้วของ CRC เนาะ แบบนี้ เอาแนวต้านไปก่อนนะ แนวต้าน สิบ สิบเก้าจุดหก ส่วนแนวรับ สิบหก นะครับ ถ้าหลุดก็ยาวนะครับ ถัดมากราฟหลุดแล้วนะ หลุดแนวรับสำคัญนะ แบบนี้เป็นแนวโน้มขาลงเนาะ จุดที่น่าสนใจคือ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด นะครับ ส่วนแนวต้าน สี่สิบสี่จุดห้า อืม ตัวนี้แบกตลาดหุ้นนะ แบกตลาดหุ้นนะครับ ก็เป็นแนวโน้ม ขาลงนั่นแหละ แต่ว่ามันแค่เด้งขึ้นมาเฉยๆแนวต้าน นะสำหรับ PTTEP หนึ่งร้อยสิบหก บาท หนึ่งร้อยยี่สิบสอง บาทนะ ส่วนแนวรับ เก้าสิบเจ็ดจุดสองห้า ถัดมา CPF เป็น sideway แนวรับ ยี่สิบสี่จุดสี่ แนวต้าน ยี่สิบหกจุดห้า นะครับ sideway ก็ไม่ต้องเทรดนะ ถัดมา PTT ก็เป็นแนวโน้ม sideway down นะ แนวรับ ยี่สิบเก้าจุดห้า แนวต้าน สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า ถ้าผ่านมาได้ก็ สามสิบสองจุดเจ็ดห้า นะครับสำหรับ พี ที ที ถัดมาบำรุงราษฎร์โอ้ บำรุงราษฎร์แนวโน้มขาลงแนวรับ หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดห้า แนวต้าน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับ แท่งสีแดงมาแบบนี้อันตรายนะ ถัดมา <laughs> เฮ้ย BDMS ก็ลงเหมือนกันนะครับ แนวรับ สิบเก้าบาทเก้าสิบ ตังค์แนวต้าน ยี่สิบสอง บาทนะ ก็มีโอกาสที่จะลงมาทดสอบแนวรับนะ เพราะว่าแท่งราคาล่าสุดเป็นสีแดงละ อีกตัวหนึ่งนะครับ บี บี แอล บี บี แอล นี้ก็เป็นแนวโน้มขาลงนะ แนวรับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า แนวต้าน หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดห้า สองแดงแบบนี้มีโอกาสลงต่อ ถัดมาตัว เอส ซี ซี เป็นแนวโน้ม sideway แนวรับอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดห้า แนวต้าน หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ แท่งราคายังเป็นสีเขียวอยู่ก็ยังถือได้นะ แต่ว่าถ้าหลุด หนึ่งร้อยหกสิบห้า ขาย เค ที ซี โอ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เค ที ซี หลุดแนวรับสำคัญนะที่ บริเวณ สามสิบแปดจุดห้า ก็กลายเป็นแนวต้านนะครับ ส่วนแนวรับใหม่อยู่ที่ สามสิบ บาทนะอืมแนวรับใหม่อยู่ที่ สามสิบ บาท แนวต้าน สามสิบแปดจุดห้า มีโอกาสลงไปต่อนะ เค ที ซี ถัดมา เอ โอ ที ก็เป็นแนวโน้มขาลงเหมือนกันนะครับ อืม หุ้นไทย เราไม่ไหวแล้วนะ หุ้นไทยเราไม่ไหวแล้วนะ อืม แนวต้านต้องขยับ อ่ะ แบบนี้นะ คือ แนวโน้มขาลงนะครับสำหรับ เอ โอ ที แนวรับ สามสิบ บาท แนวต้าน สามสิบสี่จุดเจ็ดห้า แท่งสีแดงมาแบบนี้ก็มีโอกาสลงต่อ ถัดมา True นะ True เป็นแนวโน้ม ขาลงละ นะ หลุดเส้นแนวรับนะครับ เอาแนวรับใหม่นะ แนวรับใหม่อยู่ตรงนี้นะ สิบเอ็ดจุด หก แนวต้าน สิบสองจุดเก้า นะ ถ้าหลุด สิบเอ็ดจุดหก ก็ไม่ดีเลยนะ ถัดมา ไอ วี แอล ไซด์เวย์แบบนี้ก็ไม่ต้องเทรดนะ หลุด สิบเก้าบาทห้าสิบ เนี่ย ซึ่งเป็นแนวรับเนี่ยก็ ขายออกก่อน ใครที่มี ไอ วี แอล นะ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ ยี่สิบสอง บาทนะ อ่าแนวต้านยี่สิบสองบาทนะครับ ถัดมา ที ที บี เป็นแนวโน้มขาขึ้นเออตัวนี้ก็ยังชั่วหน่อยนะมี ยังมีหุ้นขาขึ้นบ้างนะก็กลุ่มแบงค์ใช่ปะ แนวรับ หนึ่งบาทแปดสิบเก้าแนวต้านสองบาทนะครับอ่ะก็ประมาณนี้เนาะ ช่วงนี้หุ้นไทยใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆหุ้นเซ็ตห้าสิบลงมาเยอะมากก็ ระมัดระวังกันหน่อยละกันนะครับเซฟเงินสดไว้เยอะๆนะวันนี้ขอให้โชคดีเทรดแล้วมีกำไรนะครับ สวัสดีครับ